เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะคะ นิ้วชาค่ะ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ
ครับเขียนรายชื่อ ของ FC นะครับใส่
ยื่นมา
เดี๋ยว
บนผืน
อันนี้
ขออนุญาต
ผ้าแล้ว
ไงวะ
ลงไลน์นะคะแป๊บหนึ่งนะขอพักก่อน
เป็นวันที่สองแล้ว
เป็นใจกันใจก็
พอดีนิ้วชา นิ้วมือชาค่ะ
เทพ
1 ชั่วโมงแล้วนะคะ1 ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
และก็
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวมานะคะ
คุณอะไรนะ
ตอนนี้ยังมีช่องพ่อ
ครอบ
และ
ฟื้น นะที่ไลฟ์อยู่นะคะก็กระโดดไปที่ช่องพ่อฟื้นได้นะคะสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณค่ะ
ครัว
ครอบครัว
เดี๋ยวรอขึ้นใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
มาเลยมาเลยมือนวดยาหมองแล้วนะครับมาเลย
บ๊ายบาย เดี๋ยวขออนุญาตพักมือแป๊บหนึ่ง
พ่อแม่มันมา
นวดแล้ว อันนี้ครอบครัวนะครับสายสอน
อันนี้เป็นอย่างยังบ่
ฮะ
นะครับ
ยังบ่
ยัง
สายสอนครับ
ที่ใครจดมาเมื่อ
เรือน
โอ้
กี้นี้
แก้ว
ได้ตั้ง 33 US
ครอบครัว
เนอะ
ยัง
สายสอน
33 US
สุกิตา
เรือนแก้วนะครับ สาย
ไม่ได้ซื้อเหล้าบ่ยังเลยนะ
สอนนะครับเรือน
ไม่เป็นไร
ลองชื่อ
ไม่โทษแล้วไม่หัน
แก้ว
ไม่โทร
ไม่โทษนะ
นะครับ ครอบครัว
ไม่โทษ
เรียบร้อยนะครับ
นัทวุฒิ
เป็นคลิป
เด้ออันนี้เขียนมองหันสิแล้วก็
พร้อมครอบครัว
เขียนมองหันสิแล้วนะกันนี่ที่เขาบอกว่าเขียนให้หน่อยณัฐวุฒิ
สุกิตา
อันนี้ก็คุณประภานะครับ
ชื่อนะคะทุกคนนะคะที่จะอยู่ใน
รักถาวรกุล
สวัสดีค่ะคุณ
ผ้าห่มพระธาตุนะคะผืนสี เหลืองนี้นะคะตอนนี้ก็เป็น
สวัสดิ์นะคะ คุณดีแท็กคุณภาษาอังกฤษนะคะคุณสมศรีนะคะคุณภาษาอังกฤษ
สุดท้ายนะคะที่เราเขียนรายชื่อ FC ทุกคนตอนนี้ยูทูบเบอร์เราก็กำลังนำรายชื่อนะคะของแต่ละคนแต่ละ
ฝากเขียนชื่อด้วยจ้าป้าดา
ช่องนะคะ ก็นำมาเขียนให้นะคะ
ต้องพิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะเขียนภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะ
ท่านใดยัง นะคะไม่ได้เขียนนะคะก็
คุณลำไ
สุจิตา
บอกเราได้นะคะ
ยนะคะ
ระงับทาน
ตอนนี้ก็จะเขียนรายชื่อนะคะที่อยู่ใน
คุณ
เขาเรียกว่าอยู่ใน
ประภานะครับรักถาวรกุลนะครับเขียน
ที่เราลงคลิปไปแล้ว
ส่ง
เรียบร้อยนะครับ
นะคะ
ระงับ
อยู่ในคลิป
แม่ดา
ทาน
นะคะตัวนี้
เขียนให้หน่อยนะคะค่ะ
พร้อมครอบครัว
นี่ลุงหว่างกำลังเขียนอยู่เลยนะคะหมดยังคะ
ระงับทาน ยังระงับทานและ
อันนี้ก็จะเขียนรายชื่อคน
ยัง
ครอบครัว
ที่อยู่ในลิสต์นะคะ
คุณประภาคุณประภานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ตัวหนังสือลุงหว่างสวยนะ
ครอบครัวภูเก็ต
อันนี้ก็
ไม่ต้องเอาก็ได้ภูเก็ตนะพร้อมครอบครัวแล้วก็แล้ว
สุราศีนะครับ
เขียนไง
ศิลปสิทธิ์นะครับ
เขียนก็เขียน หมดยังหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่เห็นไหม
นะ
ที่เขาบอกว่าเขียนให้หน่อยนะถ้าคนไหนที่ไม่ได้บอกก็ไม่เขียนคนไหนที่บอกว่าเขียนให้หน่อยก็เขียนแต่หนังสือมันน้อยลุงหว่าง
อ๋อ
ตาเรียงยังปวดหัว
นายนุภาพงศ์
อ่านดังๆเลยเพราะว่า FC จะได้ยินว่าเขียนให้แล้ว ให้ลุงหว่างเขียนให้อยู่นะคะ
ศิลปะนะครับ
แม่ดาตามองไม่ค่อยเห็นตัวหนังสือมันเล็ก
นะครับคุณ สุรศรีศิลปสิทธิ์นะครับ เขียนนะครับ
ควรก็ขับบ่มีสี่ตาก็มองบ่ค่อยเห็น ต้องใช้สี่ตามอง
ตัวหนังสือมันเล็กค่ะก็เลย
นายนุภาพงศ์
ไว้วานให้ลุงหว่างเขียนให้นะคะ
นะครับ นุภา
โอ้ มันบอกว่ามันห่อนพูด
ที่อะไรเนาะ
พงศ์
มันร้อนเกิน
ศิลปสิทธิ์
ศิลปสิทธิ์ ภาพงศ์
กำลังเขียนอยู่นะคะคุณเจ๊หง Channel แม่ดาบอกลุงหว่างเขียน
นี่ก็นายทองใบ
ให้ด้วยนะคะค่ะเขียนเจ๊หง
นะครับสันสม
Channel นี่บอกคะ
นายทองใบ
ค่ะลุงหว่าง
ก้อน
สันสมนะครับ
กำลังเขียนอยู่นะคะ ใจเย็นๆเขียนให้ทุกคนนะคะ
นุภาพงศ์ก้อนกะ
เรามีเวลาทั้งวันนะคะถ้า
นายทองใบ
FC ไม่ว่างก็พิมพ์ลงไว้ในนี้เดี๋ยวเขียนให้นะคะ
สันสม
เราจบแค่ชั้นป.4 เราก็จะค่อยๆเขียนไปทีละตัวนะคะ
นายนุภาพงศ์นะครับ
รับรองค่ะเขียนให้ทุกคน
ทานทิพย์
เห็นแล้วนะครับ
นะคะ
สกุลฤทธิ์พร้อมครอบครัวเอา
เต็มยังเต็มยังเลื่อนผ้า
ครับแล้วก็
เขียนเยอะเลยนะ
เด้อ
เสน่ห์นะครับแล้วก็สายปัญญาพร้อม
ครับเนี่ยทานทิพย์ เอาเขียนอีกเนาะ
ยังไม่เต็มยังเหลืออีกนิดนึง
ครอบครัวนะครับ
ทานทิพย์สกุลฤทธิ์
ตรงไหน
เลื่อนไหมเลื่อนไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ช่วย ช่วยช่วย
ครับแล้วก็เสน่ห์นะครับ
ครับทานทิพย์สกุลฤทธิ์
เสน่ห์
โอ้คุณนายมาแล้วหนุ่มเจ้มาแล้วหนุ่ม เจ้มีอะไรมากินเจ้
เสน่ห์
มาช้าไปเมื่อกี้
ฮะ
สายปัญญาพร้อมครอบครัวนะครับ
ไม่ทันเลยไม่ทันได้เป็นดาราเลยครับผม
สาย
ครับทานทิพย์สกุลฤทธิ์นะครับพร้อมครอบครัวนะครับ
ปัญญา
3 ครั้งนะครับเนี่ย
พร้อมครอบครัว
โอเคนะครับ
และ
อ่ะเรื่องทุกวัน
ครอบครัว
ดาวของนักข่าว
วันนี้ก็
โอ้จากละ
ฝากด้วยนะคะทานทิพย์พร้อมครอบครัวลงให้แล้วนะครับ
เหลือ
อ่ะพ่อพ่อ
สมศักดิ์นะครับ
เหลือ
ครับหนูครับพ่อ
จารูพรนะครับพนาม
หมุนทำไมทางนั้นก็ได้
โทรศัพท์เด้อ
มันคงคอยดอก
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวนี้เป็นหยัง
เดี๋ยวโทรศัพท์ละตก
บ่ตกดอก
ไปรถ
ตกก็แม่นของคอยดอก
โอ้
ของคอยของมัน
โอ้
เออพี่ชอบเอาไปเอามันตัว
ด้านชอบ อยากได้เงินอยู่
ไม่ต้องระวังไว้แล้ว
อ้าว
พอแล้วบ่
ไปไหนลูก
พอแล้วบ่
ฮะ
พอแล้วบ่
เอา เขียนมาเลย
ฮะ
เจ้าจะนั่งนี่เหรอ
ผมนั่งนี่ โทรศัพท์มา โทรศัพท์มา
ว่ามันบ่มีขาย่างในโทรศัพท์
เออ นั่นแหละ ติดกระดูกกระโดอยู่
ต่อไปนะครับ
คือ
เขียนเป็นช่อง
ไม่ได้
เดี๋ยวจะทำเป็นช่องเด้อ คุณสมศักดิ์นะครับจารุกรคนงาม
เดี๋ยวมาอ่านใหม่นะครับสิ ใส่แล้ว
มีคุณทานทิพย์พร้อมครอบครัวลงให้ละเด้อนะครับคุณทานทิพย์พร้อมครอบครัว
ใส่แล้วไปใส่แล้ว
เรียบร้อยสมศักดิ์จารุกรคนงาม
อันนี้จะเขียนใน รายชื่อที่อยู่ในคลิปนะคะ
เมื่อกี้นี้เขียนเสน่ห์นะเด้อ
แล้วยูทูบไปไหนก็รวดไม่มีใครไม่เคยเป็นอะไร
ฮะ ตัวหนังสือมันน้อยน้อยเนาะ
เออจะมีตัวใหญ่ในค่อยก็มองไม่ค่อยเห็น
ค่อยแกมันได้ตัวใหญ่ซ้ำนั้นล่ะ ขนาดเจ้าเสื้อสีตาได้ค่อย
เออ ครับแล้วก็เจ๊หงนะครับครับแล้วก็ขอบคุณมาก
เออเจ๊หง Channel ก็เขียนเจ๊หง Channel นั่นแหละ
เนอะเจ๊หงเขียนอยู่บ่
เขียนแล้วว่าเขียนให้หน่อยเด้เราบอกอยู่เด้
บ่
แต่ว่าไม่ได้ให้ลุงวางเขียนให้หน่อยเนี่ยคุณ
เจ๊หง ไหนเนาะ
แล้วทำไมแม่ดาไม่เขียนนะ
ค่อยเร่งตรงสิไรแล้วค่อย ตะไล
ค่อยๆมานั่งอยู่เป็นเพื่อนกันเขียนด้วยกัน
แม่ดาบอกลุงวางเขียนให้ด้วย
อยู่กันแค่ไม่กี่คนเอง
เขียน อ๋อสุลาวันเนอะบ่
ก็ฟื้นเขียนให้ด้วย
อ่ะเดี๋ยวผม
เจะต้องเขียนแล้วเลื่อนไปทีละตัวเลื่อนไปทีละ
จ้านอสอกันตา
เออ
อันจังทัน
สุลาวัน
อุชนา
มันสันเฮาสับสน
นะครับเจ๊หงนะครับ
อุชโนภา
สุลาวัน
ถูกที่บอก
กอประคองพร้อมครอบครัวนะครับ
นอสอกันตานะครับ อุชโนภา
ลุงหว่างกำลังเขียนอยู่นะคะเจ๊หง Channel
นี่ก็จะเป็นรายชื่อนะคะ
แล้วก็ใจเย็นๆเด้อเพราะว่า
ถ้าพี่
รายชื่อที่อยู่ใน
ตาฟางแล้ว
กันตา
ตา
เป็นราย
นะครับ
ฟางนะลุงหว่างนะขนาดลุงหว่างยังบอกว่าตาฟาง
ชื่อที่อยู่ในคลิปนะคะที่ลงคลิป
ตา
อุช
ไป
นะคะ
ฟางแล้ว
นาภา
ก็ได้เขียนรายชื่อให้แล้วนะคะ
ถ้าสาวมนมาก็สาวมนก็ไวนะคะ
ก็ ครับโอ้ยตกใจหมดเท่าเลยวะ
ไล่
บ่
ไม่ต้องตกใจ
ประคอง
เจ๊หง Channel นะคะสุวรรณ
ถ้าเกิดขึ้นไลฟ์สดก็ค่อยๆนั่งเขียนก็ได้แม่ดา
อืม
ช่วยกัน
นะ
ประคองพร้อมครอบครัวเอานี่เด้ เจ๊หง
เอาขาตั้งกล้องมันสั้นมาแล้วก็ตั้งตรงหน้าอย่างเงี้ย
สุลาวันบอกสุลาวัน
แล้วก็
อันนี้ก็ทาน
เพราะว่าถ้าเจ้า
ค่อย
ทิพย์นะครับคุณนิด
มาถ่ายไลฟ์สดอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยมันไม่มีประโยชน์
ไม่จำเป็นต้องไปนั่ง
ทานทิพย์ พร้อมเขียนแล้วนะครับ
ใช่แต่มาไลฟ์สดนั่งอ่านอย่างนั้นนะมันต้องช่วยกันไม่ใช่
อ๋อ
ปานยุทธนะครับพร้อมครอบครัวนี่เรียบร้อยนะครับ
มานั่งอยู่อย่างนั้น
งั้นก็ค่อยไปทำอย่างอื่นดีกว่าค่ะพี่ดอนค่อยไม่ขึ้นไลน์ก็ได้
นสพลอยนะครับบุญเทพนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้กลัวขึ้นเลย
ค่อยปวดหัวปวดตา
พร้อมครอบครัวนะครับ
ถ้าให้ค่อยเขียนน่ะ
อย่า มันไลฟ์สดอยู่ป่ะเนี่ย
ปวดกระเช้าว่าวเลยเงียบๆตัว
พูดออกมาไลฟ์สดอยู่
หนูแดง
เอา
นส
นะครับมาเป็นกำลัง
จริงค่อย
พลอยบุญ
ใจให้แม่ดา
ปวดหัวปวดตา
เทพ
ค่ะ
จริงๆ
ครับแล้วก็ลำไยครับแล้วก็ขอบคุณแม่ดา
ไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยแต่มัน
นส
ค่ะครับสุภัส
ไม่ถนัด
ไม่ได้ว่ากันนะไม่ได้
สร เกษม
พูดทำไมในไลฟ์สด
อ๋อครับสุภัสสร
พลอย
สุภัสสรเกษมสมพร
นี่นสพลอยนะครับ
ครับ พร้อมครอบครัวนะครับสุภัสสร
นสพลอยบุญเทพ
สุ ภัสสร สุภัสสรเกษม
พร้อมนะครับ
เกษ
พร้อมครอบครัว
ม
เรียบร้อยเด้อนะครับ
เกษมสมพร
ขอให้กุศลหนุนนำนะครับบุญหนุนนำ มีความสุขความเจริญนะครับ
ครอบครัว
อันนี้ก็ ครอบครัวนะครับอัมคาจ้าพ่อฟื้น เอาอัมคาคือมือแดงและ
ครับเขียนแล้วนะ สุภัสสรนะครับ
ดารินีนะครับอัมคานะครับ
เขียนแล้วเด้อนะครับ พร้อมครอบครัวเนาะครับแล้วก็สวัสดิ์เอี่ยมขำนะครับแล้วก็แม่ดาเขียนให้ด้วย
ดารุณีอัมคานะครับ
สวัสดิ์เอี่ยมขำนะครับพร้อมครอบครัว
คุณ ดา
สวัสดิ์
ลุนะครับนี
สวัสดิ์
นะครับ นามสกุลอัมคานะครับเหมือนเพื่อนกัน
สวัสดิ์เอี่ยม
นะครับเพื่อนอยู่ที่บ้านบุงคล้านะครับ อำเภอบุงคล้าจังหวัดบึงกาฬ
เอี่ยมขำ
สมพงษ์อัมคา
เอี่ยมขำ และครอบครัว
นะครับอันนี้ก็
วันนี้ก็มีลุงวางนะคะพ่อฟื้นนะคะ
คุณดีนะครับ
ลุงวางพ่อฟื้นพี่โกมาแล้วนะคะ
ดีแม่ สมบัติ
บ่าวนุนะคะ มาไทยบ้าน
รัตนะอ้าวเขียนเลยครับแม่
ครอบครัว
นะคะแล้วก็แอดแอนนะคะ
สมบัติรัตนะนายประพันธ์
เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนรายชื่อต่อเลยนะคะ
ชุม
มา
คำ
พอดี เราก็เลื่อน
ฮะ
ครับแล้วก็สมสุขคงถาวรสมสุข
ค่านะคะเลื่อนค่า
น่าจะยาเนี่ย
ให้
รายชื่อเต็มนะคะ
ผมเรื่อง
นายประพันธ์ชุมคำให้นะครับ
นะครับครับแล้วก็
ผมเรื่องยา
แม่ดาฝากเขียนให้ด้วย
นายประพันธ์
นาย จุนเฮา
จุนเฮา
จุนเฮาครับ เต็งขอบคุณ จุนเฮาเต็งบ่ เต็งขอบคุณมากค่ะครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวมาเขียนให้เด้อสิ
นายประพันธ์ชุมคำให้พร้อมครอบครัวนะครับ
ไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ แมปไปแล้วบ่ ไปเร็วเลย
มายัง
จุ
ยัง
นายจุนเฮานะครับ
พร้อมนะครับ
นายจุนเฮา
ครอบครัวนะครับลงให้แล้วนะครับนายประพันธ์นะครับ ชุมคำให้นะครับ
นายจุนเฮาเต็ง
ต่อไปพ่อฟื้นเขียนชื่อด้วยค่ะนะครับ
จุนเฮาเต็ง
ดอยอ ดอยอไอ
เต็ง ครับเขียนให้เลยเด้อ FC
ไอวลิน แอนโลนิก้า เป็นอย่างนอกไป ไอยะวลินแอน
ครับแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับครับแล้วก็เจหงนะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับแม่ดานะครับ
ดอยอ
ครับแล้วก็สวัสดีค่ะแม่ดานะครับนี่ภาษาอังกฤษนะครับ
ไอ
ครับแล้วก็ฝากให้แม่ดานะครับเขียนบน
ยะ วะลิน แอน
ให้สุกันวงชัย เคนะโอเคบนบ่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากแม่ดา
ไอยะวลินแอนนะครับโลนิก้า
ครับเดี๋ยวระหว่างเขียนให้นะครับสุกันวงชัยนะครับ
อิรสุด
สุกันวงชัย
ลุงหว่างจะขึ้นไลฟ์ไหม
โลนิก้า
ลุงหว่างจะขึ้นไลฟ์ไหม ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
โลนิก้านะครับ
ไม่รู้ไม่ได้อ่าน
แล้วก็ลุงหว่างก็ขึ้นไลฟ์ก็อ่านไปเขียนไปไง
แอนโลนะครับ
เจ้าจะเอาอันนี้บ่เจ้าจะเขียนบ่
นี่เห็นเจ้าจะขึ้นไลฟ์หนนะ
โลนิก้า
จะเขียนของเจ้าหนนะ
เดี๋ยว
เออเห็นเจ้าขึ้นไลฟ์เขียนของเจ้าแล้วก็ยัง
มาก็เอา
โลนิก้า อิรสุด
สุกัน นะครับสุกัน
โลนิก้า
เอาหมวกออกก่อนมันล่มแล้ว สุกัน
อิรสุดนะครับ
สมบูรณ์อย่างเดียวให้ค่ะ
วงชัย กันวงชัย และครอบครัวนะครับ
คุณ มนัสพงศ์นะครับสมบัติวรกูล มนัสพงศ์นะครับสมบัติวรกูล
แล้วก็เขียนช้าหน่อยนะ
มนัสพงศ์
FC
มนัสพงศ์
ครับแล้วก็สุนีนะครับแล้วก็ฉัตรทองนะครับ เขียนได้ด้วยครับสุนีนะครับ เดี๋ยวระหว่างเขียนให้นะครับ สุน
สมบัตินะครับ
ี
สมบัติ
คุณสุนี
วรคุณนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ
จัดทองนะครับ จัดทอง
นี่ก็คุณ พ่อเฟิร์นเขียนให้ด้วยค่ะนะครับ
จัดทอง
คุณชาใบนะครับ อะอิยูมิ
จัดทองครับและครอบครัว
ชาใบนะครับ เอามิสเตอร์แล้วนะ
และ
ไงเพื่อน
NR นะครับ
ครอบครัว
ไปรอทั้งเลยอีก
นะ
ไปทางไหน
R
ฮะ ไปอีกแล้ว
ครับแล้วก็ตะวันสายนะครับสมบูรณ์บุญจันทร์ค่ะอันนี้ก็เขียนบอก
ชาใบนะครับ
ไปกับใคร
มันก็จะมีพายไปทางไหนเหรอ
ชาใบ
ประตูหัวข่อยอยู่นี่
อะไรคิดไปอะไร
สมบูรณ์บุญจันทร์ค่ะ
ชาใบนะครับ
ข่อยขึ้นไปเอารถก่อน
เขียนนะ
ไปเขียนชื่อพาย
คุณสมบูรณ์
ก็จะเขียนแล้วว่าดิอู้
อันนี้ก็ A
ชื่อพายไปอะไร
นะครับ
สมบูรณ์
เขียน
ALK นะครับ ALK
คุณสมบูรณ์
ครับวันนี้ก็ป้าแตนก็จะมาสร้างภาพ
A
ก็
นะครับ
นะครับผม
จะบอก
A
สร้างภาพในทางที่ดีนะครับ
ฮะ ทานข้าว
ไม่มาขาม
สมบูรณ์
เมื่อคืนอยู่บนโต๊ะมันหมดเลยมั้ง
A
มันไม่กัน
บุญจันทร์
จะกินบ่
นะครับ N
กินบ่
ติยูมิ
เขาบอกว่าจะเขียนให้ FC ในไลน์
N T
อืม
ว่าจะมาเขียนนี่แหละเพราะว่าเขียนเสร็จแล้วไม่ไปธุระ
บุญจันทร์
อ๋อก่อนเขียนก็ต้อง
นี่ไงไม่ได้เขียน
กินเม็ดมะขามก่อนเนาะ
แล้วมาถามก่อน
บุญจันทร์
อืม
เอาจนคูณนะวะ เดี๋ยวปรับแสงใหม่ก่อน
บุญจันทร์
ปวดโพ่เป็นลูกค้าร้ายไม่ใช่หลอกโพด
เดี๋ยวปรับลงยังว่าเดี๋ยวเราจะมาหลอกลวงผู้บริโภคอีก
ครับยูมิ
อันนี้นะครับผมเนาะอาจารย์ก็
มีเพื่อนกับฟังพยพล
เนี่ย นัชช
เขียนพร้อมแล้วนะ
ฟังธรรมะธรรมโมอยู่เว้ย
เปิดทำเปิดเทศฟังบ่
นัชชาคมดนตรี
เออ
เขียนหมดแล้วเด้อ
เทศไปอยู่วัน
ฟังเทศฟังธรรมอยู่พยพล
สวัสดีค่ะอยู่กับน้องคุณทุเรียนคนนี้นะคะ
ชา
ดีแล้วล่ะที่ได้ปง ไว้ตรงนั้นล่ะ
นัชชา
โอ้กินเม็ดบักขามนี่ที่เพิ่มสมาธิมันวะ
โอ้ย
เขียนรายชื่อนะครับผมเดี๋ยว
เอา
นัชชา
พี่แอนฝากดูหน่อยนะไปเอารถก่อน
คมดนตรีนะครับ
จ้ะ เออมันไม่ได้บัง
มีกรหมนะครับ
นะหมดแล้วนะ
จ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวเอาในไลน์ก่อน
หมดแล้วนะ
เบิร์ดบอกของข่อยเด้
เฮ้ย
จะต่อของข่อยไปขันอย่างนะ
โอ้ย
นะคะอยู่กับ FC ที่อยู่ในไลน์นะคะ
เอาไปเบิ่งคอมเมนต์ข่อยนะคลิปข่อยนะ
เฮ้ย ไหน
หมดแล้วเหรอ
ในโทรศัพท์จะมีแต่เครื่อง
นะครับอันนี้ก็มี
หมดแล้วเนาะ
ของข่อยเหลืออยู่ประมาณเกือบ100แล้วมั้ง
ป้า
นะครับ
บ่หลายดอก
ต้องให้ผู้เขียนเร็วๆเลย
จาก
เออ
แอนติ
ก็มาอีก
ไปเอารถก่อน
ยูมิ
ต้อง
ครับแล้วก็คุณ
ไอ้
ให้ผู้เขียนเร็วๆโอ้โห 18เลย
ชา คมดนตรี ครับ แล้ว
ไม่ได้กลับมา